เพื่อประกาศชัยชนะของพวกเราชาวหัวใจแดงอย่าให้ใครมาแบ่งคนหัวใจและโอกาสของพวกเราแล้วสามกรกฎาคมนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับเลือกคนที่เรารักเลือกพรรคที่เราชอบ จะเลือกรอบคอบ เบอร์เดียวกันกันกัน หัวใจแดงออกจากกันถึงเวลาและโอกาสของพวกเราแล้วสามกรกฎาคมนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับเลือกคนที่เรารักเลือกพรรคที่เราชอบสานฝันรักกันอย่างแน่นหนาคนเสื้อแดงมีนัดกันสามกรกฎาคมเข้าคูหา